สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ วันนี้เนยพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กันที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ กับโครงการดุสิตแกรนด์พาร์คนั่นเอง ซึ่งที่นี่นะคะเดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ รายล้อมไปด้วยทั้งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็แหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่นเซ็นทรัลพัทยาบีชแมคโครพัทยาใต้ แล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลค่ะ จากโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาอีกด้วยด้านในโครงการค่ะเรามีระบบรักษาความปลอดภัยโดยรปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกบ้านนะคะมีการผ่านเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะไม่ว่าจะเป็นการเข้าโครงการการขึ้นลิฟต์นะคะหรือว่าการเข้าห้องหรือว่ารวมไปถึงแล้วนะคะเรายังมีทั้งฟิตเนสคลับเฮาส์ค่ะแล้วก็สวนน้ำขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ใจกลางโครงการอีกด้วยส่วนสำหรับตัวห้องจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้เนยพาคุณผู้ชมมาอยู่บริเวณหน้าห้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะเป็นห้องหมายเลข สี่ศูนย์แปด นะคะหรือว่า แปดสองห้าทับแปดห้าหก ค่ะจะอยู่บริเวณชั้น สี่ ของอาคาร F นะคะซึ่งห้องนี้เนี่ยเป็นห้องแบบ หนึ่ง ห้องนอนค่ะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดแปดเจ็ด ตารางเมตรความพิเศษของห้องนี้ก็คือจะมีคีย์การ์ดนะคะซึ่งคีย์การ์ดนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าค่ะมาจนถึงการที่จะเข้าไปในห้องนี้เลยนะนี่ติดแปะแบบนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เนยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูด้านในกันค่ะ สำหรับห้องนี้ค่ะเนยต้องบอกเลยว่าเพียงแค่ลากกระเป๋ามาใบเดียวนะคะพร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีเลยค่ะเพราะว่ามีเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าไว้ให้แล้วอย่างครบถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นไมโครเวฟค่ะและเราก็มีการ built-in นะคะในโซนครัวเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะมีทั้งเคาน์เตอร์มีเตาไฟฟ้าตู้เก็บของต่างๆซิงค์ล้างจานค่ะบริเวณกลางห้องนะคะก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับสองท่านไว้ให้มีโต๊ะรับแขกนะคะแล้วก็ชั้นวางของไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดินลึกเข้ามาด้านในตัวห้องนะคะก็จะมีโซฟาขนาดใหญ่ให้ค่ะแล้วเราเนี่ยมีการ built-in นะคะเป็นชั้นวางของตู้โชว์แล้วก็ชั้นวางทีวีต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีประตูบานสไลด์นะคะซึ่งสามารถเปิดออกไปเนี่ยเป็นระเบียงได้มองไปจะเป็นวิวสระน้ำที่สวยงามค่ะ สำหรับห้องนอนนะคะก็มีการ built-in ตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะเรามีเตียงนอนขนาด king size ให้นะคะมีทีวีค่ะแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้ารวมถึงชั้นวางของต่างๆไว้ให้ความพิเศษของห้องนี้ก็คือจะมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวให้นะคะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันแล้วก็มีการกั้นแบ่งบริเวณโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดดุสิตแกรนด์พาร์ค เริ่มต้นที่หน้าโลตัสพัทยาใต้ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทพประสิทธิ์ ขับตรงไป สองจุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเทพประสิทธิ์ สิบเจ็ด จากนั้นขับตามทางเข้าไปในซอย หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook JAssetManagement ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement และช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ รวมไปถึงนะคะ ตอนนี้เนยฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางใหม่ล่าสุดเลย นั่นก็คือแอปพลิเคชันบ้านๆให้คุณดาวน์โหลดฟรีนะคะ ไม่ว่าจะใช้ iOS หรือว่า Android ภายในแอปพลิเคชันนี้ค่ะ คุณจะได้พบกับทรัพย์พร้อมขายสภาพดีมากมาย อาทิเช่น บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม Condominium อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่า พร้อมทั้งเรายังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับ อี พี หน้าพวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ